สิ่งที่จะไม่ได้ไปต่อ ก็คือ คืออิจฉามากเลยคนที่บอกว่าแบบ สิ่งที่ได้ไปต่อในปี สองพันสิบหก คือการได้นอนสามทุ่ม การนอนแปดชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย คือเขียนลงไปไม่ได้ เขียนลงไปไม่ได้เลยอ่ะ คือแม่บ้านเขาจะกลับอยู่แล้วอ่ะ ฉันยังไม่ได้กลับ
ต้องเป็นคนปิดตึก
ฉันกินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้ว กินไปห้ามื้อแล้ว โอ้ย เพื่อนชวนไปเที่ยวอยู่ก็ชั่งใจอยู่ว่า
ลาไปนอน
จะไปดีไหมวะ เพราะว่าเหนื่อย
นี่ไงซูชิขนมชี้ให้เราไปเจอที่ไหน
แต่เพื่อนจะให้ไปเซี่ยงไฮ้
อ่ะ เราไปสิบเจ็ดกัน
อยู่สิบสี่ บอกเขาดี
เราต้องไปสิบเจ็ด
ทำไม
เขาให้มาสิบเจ็ด
ไปค่ะ ไปทำงานกันต่อค่ะ ไปทำงานกันต่อ ไปทิ้งก่อนนะ มามา เราคือกินเยอะมาก ทุกคนดูหนูกี่ถุงแหละ มันกี่รอบแหละ ไปซื้อของเซเว่นมาเจ็ดอย่างอะ ไปไหนครับ เดี๋ยวต้องไป present งานต่อแล้วค่ะ แวะมาบ่นไปงั้น ทำไมอยู่ๆก็มีคนเข้ามาดูไลฟ์ด้วยอะ <laughs> เซนเนอร์เอ้ย มันต้องทิ้งอันไหนวะเนี่ย เสร็จอาหารโอเค งง โอ้ยอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านนอน ทำไมฉันต้องทำงานหนัก วันนั้นฉันน่าจะรับ ที่เสี่ยทักมาเดือนละสองแสนพร้อมรถและบ้าน ฉันน่าจะรับรับไป ล้อเล่นนะ ไม่รับ เดี๋ยวจะไปแล้วทุกคน ต้องไป present งาน ไป confidential นะคะ อุ๊ย เฮ้ย เปิดให้หน่อย มิว เปิดให้หน่อย บัตรเปิดไม่ได้ บิมว่าเขาแลกบัตรให้บิมผิดเว้ย เขาแลกเป็นของแบบคนนอกอะ อะไรอะเชียร์บอลเหรอ
อืมมันคืออะไรวะ
เขาเล่นไอ้นั่นกันแน่เลย บาส
อ๋อ
เดินทีได้ยินทั้งตึก อ๋อน้องฝึกงานเดินเสียงดังค่ะ
โอ้ยแหม
เปล่ารองเท้าแตะฉันเองอะ
รองเท้าใคร
แตะที่ดังมาก
Seventeen the war อยู่ไหน
ทำไมฉันต้องทำงานหนัก ทำไมฉันต้องนอนน้อย เพราะว่าฉัน เป็นผู้ใหญ่ โอเค บ๊ายบายทุกคน